สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้นะครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับพังสีไพแฟมิลี่นะครับช่องของคุณยายนะครับช้างแก่ตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับพามาดูหญ้านะครับพาออกมาตัดหญ้านะครับให้คุณยายนะครับหญ้าก็สวยงามนะครับเป็น หญ้าเถาวัลย์นะครับแบบนี้นะครับช้างชอบนะครับช้างชอบมากเลยนะครับแบบนี้นะครับ เป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับแบบนี้นะครับช้างจะชอบนะครับทุกเชือกเลยนะครับทุกตัวเลยนะครับ นี่ก็ตัดเต็มแล้วนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับไม่ได้พามาพบกับคุณยายนะครับแต่มาพามาทุกท่านมาตัดหญ้านะครับวันนี้นะครับ เต็มรถแล้วนะครับตัดจัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับวันนี้นะครับให้คุณยายนะครับ จัดเต็มมากเลยนะครับเต็มรถแล้วนะครับหญ้าก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับภูเก็ตฝนตกแต่หัวปีนะครับหญ้าก็เยอะนะครับปีนี้ แบบนี้คุณยายชอบนะครับแบบนี้ของชอบเลยนะครับหญ้าพืชตามธรรมชาตินะครับ กินบำรุงร่างกายนะครับ จะให้กินแต่สับปะรดมากเกินก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนนะครับวันนี้พามาตัดหญ้านะครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับเต็มรถซาเล้งเลยนะครับพูนๆเลยนะครับ หญ้าก็ยังเหลือเยอะแยะเลยนะครับชอบแบบนี้ของชอบของช้างนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่องพังสีไพแฟมิลี่นะครับ วันนี้มาเจอมาพามาตัดหญ้านะครับพามาดู หญ้านะครับว่าที่ภูเก็ตนะครับว่าหญ้า ยังพอมีไหมนะครับปีนี้หญ้าเยอะนะครับภูเก็ตนะครับเพราะว่าช้าง ไม่มีงานทำนะครับ แหล่งท่องเที่ยวปิดตัวลงนะครับช้างก็กลับบ้านเยอะนะครับ ยังดีหน่อยนะครับปีนี้หาหญ้าง่ายหน่อยนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มให้คุณยายเลยนะครับคุณคูณเลยนะครับ คุณคูณรถซาเล้งเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเยอะนะครับแบบนี้นะครับไม่พอช้างนะครับถ้ากินจริงๆนะครับแค่นี้ไม่พอช้างนะครับ กินได้ทั้งวันนะครับช้างนะครับ จัดหนักจัดเต็มให้คุณยายเลยครับของโปรดคุณยายเลยครับแบบนี้นะครับ เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปพบกับคุณยายอีกทีนึงนะครับพาคุณยายไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอารถกลับบ้านก่อนครับพาซาเล้งกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับอีกแป๊บนึงครับ กลับมาถึงแล้วนะครับมาถึงนะครับโอ้คุณยายดีใจใหญ่เลยนะครับดูนะครับ ล้วงกินกับรถเลยนะครับ กับภรรยาของคุณยายนะครับเจอของชอบนะครับ ดึงกินกับรถเลยนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้คุณยายแล้วครับอาหารเพื่อสุขภาพครับวันนี้ครับ หญ้า พืชเครือนะครับหญ้าเถาวัลย์นะครับแบบนี้นะครับช้างชอบนะครับชอบของชอบคุณยายครับดึงกินใหญ่เลยนะครับ ดูคำๆนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาคุณยายไปอาบน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับดูกินคำหนึ่งครับขนาดในปากยังเต็มอยู่ยังดึงเอาอีกนะครับ หญ้า เถาวัลย์แบบนี้นะครับตัดขึ้นตามธรรมชาตินะครับช้างชอบนะครับแบบนี้นะครับ ดูถูกใจคุณยายเลยนะครับแบบนี้นะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้คุณยายนะครับอาหารเพื่อสุขภาพคุณยายนะครับ นะครับ กินอย่างอร่อยเดี๋ยวพาคุณยายไปอาบน้ำนะครับดูก่อนไปดูกันว่าคุณยายจะกินน้ำไหมนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นะครับ คุณยายไปกินน้ำนะครับวันนี้ดูกัน ว่าคุณยายจะกินน้ำให้ไหมนะครับ เดิน ไม่รอควานเลยนะครับ โดนแล้ว ท็อปไปสิ เดินไม่รอควานนะครับคุณยายไปริ้วๆเลยนะครับ ไปดูกันว่าจะกินหญ้าให้ไหมนะครับ กินน้ำให้ไหมนะครับมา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 คว้า คว้ามาคว้า คว้ามาหุ้ย ดูนะครับว่าคุณยายกินน้ำให้ไหมนะครับ หุ้ย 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 ฝูงบานนะครับกินทั้งวี่ทั้งวันนะ บานเบอเลย ไปดูนะครับว่าคุณยายกินน้ำให้ไหมครับ คว้า คว้าคว้าไปไหน คว้าหุ้ย คว้าหุ้ย พาไปกินน้ำนะครับแต่รีบนะครับ รีบจะไปกินหญ้านะครับเห็นว่าพ่อควานตัดหญ้ามาให้เยอะนะครับของชอบคุณยายนะครับ รีบจะไปกินหญ้านะครับเห็นว่า หญ้าของโปรดนะครับวันนี้ ไปแล้วนะครับ ดูนะครับว่าคุณยายกินน้ำไหม กินน้ำไหม ครับ จักเด้อ กินอยู่ครับวันนี้นะครับ น้ำอยู่นะครับวันนี้ กินน้ำอยู่นะครับวันนี้นะครับกินน้ำสองตักนะครับรีบนะครับ รีบไปกินหญ้านะครับ เห็นพ่อควานตัดหญ้ามาหญ้าลอยนะครับวันนี้รีบใหญ่เลยครับเดินไม่รอเลยครับเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับคุณยายนะครับ เดินไม่เคยรอควานนะครับ ไปแล้วนะครับ ดุมๆไปแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พังศรีไพรแฟมิลี่นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปที่หลักนะครับไปเดินไปกินหญ้านะครับ อันนี้ก็มีหลายเชือกด้วยกันนะครับนี่ก็คุณยายบัวทองนะครับ ยายบัวทองนะครับ จัดมินนะครับ แล้วก็คุณยายออกัสนะครับแล้วก็น้อง มีนา ไปแล้วนะครับคุณยายนะครับ เดินไม่รอเลยนะครับ ไปตามสเต็ปของแกนะครับแกรีบนะครับ แกเห็นหญ้าอะไรนะครับรีบแกไปไม่รอควานเลย มันก็มีหลายเชือกครับน้องพลอยครับ แล้วก็คุณยายแสงดาวครับ คันถูก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ คันถูก่อนนิดนึง คันนะครับฝนตกถูก่อนนิดนึง นั่นเดี๋ยวเสาเขาหักแหละ ขัดขี้ไคลก่อนนะครับถูนิดนึงก่อน วันนี้ไม่ได้ถูต้นไม้ครับถูเสาเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพังศรีไพรแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ